สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกิ๊กได้รับกล่อง นี่จากน้องเจตเนาะ น้องเจตคือสมเจตจังพานิชนะคะ จากช่องสมเจตจังพานิชนะคะ นี่ น้องเจตส่งอะไรมาให้ นี่เสื้อค่ะ เสื้อส่งเสื้อมาให้พี่กิ๊ก น่ารักเชียว นี่ น้อง ดูไซส์ก่อน อ๋อ free size มั้ง นี่ ดู เมื่อดูจากตัวกิ๊ก กิ๊กใส่เป็นกระโปรงอะ่ะ กิ๊กใส่เป็นกระโปรงได้เลยนะคะ <laughs> น่ารักพี่ชอบน้องเจดน่ารัก นี่แล้วก็ยังมีอีกนะคะ นี่เม็ดฟู่ใช่ไหม อันนี้เม็ดฟู่คือวิตซีนะคะบำรุงผิวสวยเนาะน้องเจดอันนี้คือลูทีน ลูทีนคือเกี่ยวกับสายตาใช่ไหม แล้วอันนี้คือ อะไรอะกูต้า คือน้องเจดจะให้พี่กิ๊กขาวไปไหน คือทุกวันนี้มีคนบอกว่าพี่กิ๊กกินนีออนไปหรอ กิ๊กขาวอยู่แล้วนี่ดูน้องเจดก็ขอบคุณนะคะ น้องเจดคิดถึงพี่สาวเสมอเลย สมเจตจังพานิชนะคะ ขอบคุณน้องเจดมากนะคะ ที่นึกถึงพี่สาวคนนี้เนาะขนาดว่าพี่กิ๊กอะรักน้องเจดอะเป็นอันดับสองนะ แล้วรักน้องบ่าวบ่าวมุกดาเป็นอันดับหนึ่งนะ แต่น้องเจดก็ยังส่งของมา น่ารักที่สุด รักรักนะ จุ๊บจุ๊บขอบคุณมากนะน้องเจดฝากติดตามช่องสมเจตจังพานิชด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ